นั่งก่อนเนาะ เดี๋ยวนั่งแป๊บนึงก็จะปล่อยแล้วแหละ พูดมาเยอะแหละ <laughs> เดี๋ยวเช็คก่อน เช็ค sound เช็ค sound sound ที่หนึ่งคืออะไร ฐาน รู้สึกไหม ขากระทบพื้น ย้ายสติมาตรงที่เรานั่ง กายเรานั่งเนี่ย ขากระทบพื้นรู้สึกไหม ค่อยไปด้วยกันนะ รู้สึกไหม รู้สึกเต็มไหม รู้สึกเต็มในพื้นที่ที่เราได้กระทบพื้นไหม ใช้ฐานกายสิอายตนะภายในของเราคือฐานกายเนี่ย รับรู้ความรู้สึกที่เรากำลังนั่งอยู่ ต่อมาย้ายความรู้สึกมาตรงหลัง ตรง จับหลังดูสิ เวลานั่งสมาธิต้องเช็คนะ ผมเองก็ยังต้องเช็คเลย เพราะว่าบางทีมันเหนื่อยมาก ผมก็แบบหลังค่อมเหมือนกัน เอาสติกลับมาที่หลังนะ หลังตึงเราใช่ไหม ต่อมาฐานที่3คือสติมาที่ไหล่ เปิดหรือยัง ไหล่ได้ไหม ไหล่งอหรือเปล่า ไหนเช็คก่อน เดี๋ยวต่อไปจะพายืดเส้นนะ นี่ ใครอยู่ในวัดคุ้มมากเลย ไหนใครไหล่ยังไม่ตรงบ้าง ต่อไปฐานคอ คอตรง มองตรง คุณแม่เงยหน้าขึ้นนิดนึงหน่อยครับ โอเค มองตามระดับเลย แม่ไก่ยืดหลังขึ้นหน่อยนิดนึง โอเค อีกนิดนึงได้ไหม เปิดไหล่ขึ้น เปิดไหล่ขึ้น เดี๋ยวต้องเอาไม้ไปจี้เนาะ เดี๋ยวเรามีไม้แล้ว เราจะไปจี้ จี้สวงซะบ่ โอเค นั้นหนึ่งคือเอาสติรับรู้อยู่ตรงนั่ง สองหลัง สามไหล่ สี่คอ พอได้นะ หลังจากนั้นค่อยๆรู้สึก หายใจเข้าออกลึกๆสัก3ครั้งเป็นการคลายลม พร้อมนะ ค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆ ทีนี้ค่อยๆเอาสติมารับรู้ถึงลมหายใจ ฐานที่5ของเราคือยิ้มน้อยๆ ยิ้มหน่อย แล้วดูใจของเราสิ ดูลูกของเราเป็นไง ลูกของเราเบาขึ้นไหม ค่อยๆดูลูกของเราไปด้วย ลูกของเราเบาขึ้นไหม เราจะสังเกตว่าตอนที่เราไม่ยิ้มกับตอนที่เรายิ้ม ลูกของเรามีความต่างกันอยู่นะ เอาสติให้เห็นนะ ต่อมาค่อยๆรู้สึกนะ รู้สึกที่ลมหายใจ รู้สบายๆ ไม่ต้องตั้งท่า ไม่ต้องอะไรเลย ปล่อยเบาๆ สบายๆ มันจะรู้ยังไงก็ปล่อยให้มันรู้ไปตามนั้นแหละ เราไม่ได้ฝึกให้รู้อะไรนะ ให้ฝึกแค่กำลังรู้สึกแค่นั้น แต่มันจะรู้ละเอียดหรือไม่ละเอียดช่างมันนะ สติยังอยู่ในฐานทั้ง5อยู่นะ หนึ่งคือขา ก้นเรารับรู้สึกถึงพื้นที่กระทบ หลัง ไหล่ คอ แล้วก็ยิ้มน้อยๆของเรา เพิ่มความรู้สึกตัวเข้าไปอยู่ที่ลมหายใจ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งหมดว่าเรากำลังหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะให้เต็ม 100% นะ ด้วยการนั่งดูลมหายใจแบบนี้ เรื่องอื่นๆทิ้งไปให้หมดก่อน อย่าเพิ่งกำหนดฐานนะ อย่าเพิ่งกำหนดคำบริกรรม ค่อยๆทำไปแบบคนโง่ๆนะ ถ้าใครอึดอัดให้ดูลมใหม่ ปล่อยทิ้งทั้งหมดแล้วเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างต้องเบาและสบาย ปล่อยวางทั้งหมดทั้งมวล ให้ลูกน้อยของเราคือจิตได้พักผ่อนบ้าง หยุดคิด หยุดกังวล หยุดรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยให้จิตของเราหรือลูกของเรานั้นได้หยุดทำงานบ้าง โดยอาศัยสติของเราในการรับรู้ถึงลมหายใจ เรายังรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายของเราอยู่นะ ดูที่ก้นของเรา หลังของเรา ไหล่ของเรา คอของเราที่ตั้งให้ตรง ยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย แล้วก็รู้สึกถึงลมหายใจ ค่อยๆนึกถึงว่าเพื่อนของเราเนาะก็มีความเป็นทุกข์ ที่มีลูกที่กำลังดื้อ มีแต่ความโลภ มีความโกรธความหลง แล้วก็มีแต่ตัณหาอุปาทานเยอะแยะมากมาย เราเองก็เป็นแบบนั้น แต่เราเริ่มเห็นความเป็นจริงมากขึ้น ลูกของเราจึงดื้อน้อยลงหน่อย เราก็สบายขึ้นหน่อย แต่เพื่อนๆของเราบางคนยังมีเต็มอัตตาอยู่ ยังต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆนานา ความเครียด ความกังวล ความเดือดร้อน ความเป็นทุกข์ในใจของเขายังเต็มอัตราอยู่ เราค่อยๆนึกถึงแล้วก็ สงสารเขานะ แล้วเรามองดูซิ ขนาดเรายังมีความทุกข์อยู่นั้น ก็มีผู้มีพระคุณของเรา ประคับประคองจิตใจของเราอยู่ เราช่างเป็นผู้ที่โชคดี ขนาดนี้เชียวหรือ เรามองดูลูกของเรานะ มีความสุขความสบายใจขึ้นมา แล้วก็แผ่เมตตาไปยังทุกทิศทุกทาง ขอให้ทุกคนได้มีความสุขเหมือนเราด้วยเถิด ขอให้ทุกคนได้เห็นถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เหมือนเราด้วยเถิด ขอให้ทุกคนได้ตั้งจิตตั้งใจในการปฏิบัติให้เข้าสู่มรรคผล ขอให้ทุกคนหยุดเบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยเถิด เราเห็นความเบาสบายมากขึ้นไหม เราลองดูลมหายใจของเราใหม่สิ ค่อยๆดูลม จะเห็นว่าลมมันจะชัดขึ้น ละเอียดขึ้น เบาขึ้น สบายขึ้น ตามลำดับลำดานะ ค่อยๆคลายลมหายใจ เอาสติมารับรู้ ที่เนื้อที่ตัวของเรานะ ค่อยๆเอาสติมาที่ตาของเราลืมตาขึ้นด้วยความเบาๆสบายๆ เอาสติมาที่มือของเราลองขยับมือสักเล็กน้อย ให้รู้สึกว่ามือเรากำลังขยับ ผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยๆจำอารมณ์ไว้เนาะ มันอาจจะไม่ได้เกิดบ่อย <laughs> ก็ให้ถืออารมณ์ตรงนี้มันเป็นความเบาสบายๆ ซึ่งมันมีเหตุและผลนะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเบาสบายๆได้ด้วยตัวของจิตเองเนาะ เพราะว่าจิตของเราเนี่ยมีหน้าที่ไหลลงต่ำ คือลูกของเรามีหน้าที่ในการที่จะทำให้เราเดือดร้อนนะพูดง่ายๆนะ ดังนั้นถามว่าทำไมลูกถึงเดือดร้อน เพราะว่าเราพาเขาไปเจอแต่เรื่องราวที่เดือดร้อนเนาะ ต่อไปนี้เราจะพาเขาไปเจอในเรื่องราวที่ไม่เดือดร้อนละ แล้วก็ให้เขาอยู่ในที่ที่เป็นสุข แล้วก็พยายามให้อาหารเขาที่เป็น ประโยชน์กับสุขภาพเขาเนาะ เช่นอะไร เช่นเมตตากรุณาอย่างเงี้ย ดีกว่าความให้อาหารคือความโลภความโกรธความหลงเนาะ อันเนี้ยลูกก็ต้องเป็นยังไง เดือดร้อนแน่ในอนาคต นั้นต้องคิดเอานะ ว่าเราจะให้อาหารอะไรเขา แต่ถ้าลูกเขาแสดงความโลภความโกรธความหลงออกมา มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของลูกใช่ไหม เพราะว่าลูกสั่งสมมาเยอะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้อภัยลูกไป ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวแม่พาทำบุญใหม่ เดี๋ยวพาไปทำกรรมฐานใหม่ลูก เราก็ให้กำลังใจลูกของเราไปนะครับ มันก็จะทำให้จิตของเราค่อยๆเกิด เขาเรียกว่า จำในอารมณ์นั้นได้มากขึ้นมากขึ้น ณ วันหนึ่งอารมณ์ที่เป็นกุศล ชนะอกุศลเมื่อไหร่ ตอนนั้นผลของกุศลก็จะเกิดเต็มอัตราเองเนาะ ไม่ต้องหวังผลนะ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ผลของมันเองนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้นะ เดี๋ยวเราแผ่เมตตาเนาะ ทีนี้เราจำอารมณ์ได้แล้วใช่ไหม ตอนที่เราแผ่เมตตาที่บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกับที่เราเป็นความสุข นี่เริ่มทำได้ไหม แต่ก่อนเนี่ยเขาโมทนากับเราไม่ได้นะ เพราะอะไร เราไม่สุขจริง ตอนนี้เราเป็นสุขจริงแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราจะแผ่ให้เขาได้เต็มที่แล้วเนาะ โอเคนะ